แดดตรงหนาเลยพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องไลฟ์สไตล์ครูคิวคนเมืองผายินดีต้อนรับ ก็พอดีกำลังปลดหมวกกันน็อกออก ครูคิวกำลังสิกลับบ้านก็มาฮอด มอสิฮอดบ้านแล้วพี่น้องอีกประมาณ2กิโลก็ฮอดบ้านแล้วก็พอดีมีน้ำห้วยน้ำนี่แหละพี่น้องน้ำห้วยนี่ก็เป็น เปรียบเหมือนสายเลือดนะพี่น้องยามฝนมันจะมีน้ำลายอยู่แต่ว่ายามนี้หั่นแล้งแล้งสุดๆแล้วซ้ำนี่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจะใส่น้ำตัวนี้แหละ ใส่ซอยแล้วก็เอาเฮ็ดนานะพี่น้อง เอิ้นเป็นน้ำยาวเลยเนาะ ชื่อภาษาไทยก็ชื่อน้ำบง อันนี้แม่นจะไล่ไปทางนี้แล้วก็ไปป้องใส่บ้านครูคิวอยู่ที่ แคมป์บ้าน ก็พอดีครูคิวลุก โรงเรียนมาฮอดนี้ ประมาณอยู่5โมงบ่5โมงครึ่งนี่บ่ได้เบิ่ง ก็ คิดว่าน่าจะเห็นบรรดาพ่อแม่พี่น้องไปไร่ไปนาไปป่ามาเนาะพี่น้องเนาะ อันได้ยินเสียงแซวๆอยู่หันก็คือเป็นน้องๆไทบ้านเหนือนี่แหละเป็นชนเผ่ากึมุเขาเจ้ามาอาบน้ำแต่ว่าชนเผ่าลือของครูคิวแท้ก็จะอาบน้ำก๊อกน้ำลิ้นที่ต่อมาแต่ป่าแต่ภูพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่ามาอาบพีมันก็ไกลแล้วก็คันอาบน้ำตัวนี้อยู่แคมป์บ้านมันก็เปื้อนพี่น้องเพราะว่ามันมีคนหลายเดี๋ยวครูคิวสิพาขี่รถค่อยๆไปจนกว่าสิฮอดเฮือนครูคิว ว่ามีหยังแด่แล้วก็วิถีชีวิตยามแลงๆนี่บรรดาพ่อแม่ประชาชนแถวแถบแคมทางนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังแด่เนาะพี่น้องเนาะก่อนสิฮอดบ้านครูคิวก็บ่แม่นของง่ายใช้เวลาโอ้10กว่านาทีหรือว่า20นาทีพุ่นแหละถ้าค่อยๆขี่ไป เดี๋ยวครูคิวสิพาขี่ลองเนาะพี่น้องเนาะครูคิวมาแต่พุ่นมาแต่เมืองผามาฮอดนี้ก็40กว่านาที <laughs> พักผ่อนหย่อนอารมณ์หน่อยนึง โอ้ย นั่นเนาะพี่น้องคือเสี่ยวๆอยู่หันก็เป็น เด็กน้อยเพิ่นอาบน้ำแต่ว่าสิบ่ซูมให้เบิ่งมันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กน้อยดอกพี่น้องประมาณ 6-7 ปีนะเด็กน้อย นักเรียนประถมเพิ่นอาบน้ำเซาๆอยู่หันโอ้คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเด้ โอ้พุ่นบรรดาพ่อแม่ประชาชนกำลังไปป่ามาก็คือไปไร่หั้นแหละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพา ขี่รถค่อยๆกลับบ้านเนาะ เบิ่งนำกันว่ามีหยังแด่ นี่ก็เป็นสวนยางพาราของ คนบ้านเฮานี่แหละสวนยางพารา และข้างทางนี้ก็คือนาทุ่งนา ขอโทษด้วยพี่น้อง ไปเบื้องนี้มันจะบ่ค่อยแจ้งปานใดเพราะว่าแสงตะเวนเนาะเพราะว่าเป็นทิศตะเวนตก ทิศตะเวนตก ก็ ภาพมันเบลอๆก็ต้องขออภัยนะพี่น้องเพราะว่าครูคิวใส่เบื้องซ้ายจับ เบื้องขวาต้องจับคันเร่งหั้นนะ แต่ก็ครูคิวก็ได้ save ตัวเองแล้วเนาะความปลอดภัยค่อยๆขับซื่อๆค่อยๆขี่ซื่อๆแถวนี้ก็บ่ค่อยมีรถหลายปานใด นี่พี่น้อง นี่คือพ่อแม่พี่น้องไปไร่มา ก็ จะมีธงกันทุกคนพี่น้องจะมีธงกันทุกคน นี่ก็คือเถียงไร่เถียงนาเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ไปไร่ไปสวนมาหั่น สังเกตง่ายๆพี่น้องจะมีธงเป้ธงพายทางหลังกันทุกคนแล้วก็ มีผ้าหรือว่ามีดคนละดวง นะฮะเขาเจ้าเอาไปป่าหั่นเก็บผักหักหน่อเห็นอีหยังเป็นตากินเขาเจ้าก็เก็บมากินแลงหั่นนะพี่น้อง ธงหั่นก็ แม่นธงที่ เอาธงซีเมนต์มาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะธงปูนอยู่บ้านของคิวเอิ้นว่าธงปูน แต่ตั้งแถวนี้ไปเขาก็จะเห็นเฮือนซานของพ่อแม่ประชาชน เป็นชนเผ่ากะมุที่เพิ่นย้ายมาอยู่ใหม่หลาย 7-8 ปีนี่แหละ ตอนนั้นแถวนี้ก็เป็นป่าเป็นดงเนาะพี่น้อง มากะยานเติบ โอ้มืดเว้ย เดี๋ยว ความจริงนี่วิวเบื้องซ้ายนี่งามพี่น้องงาม แต่ว่าบ่ค่อยเห็นดีเดี๋ยวจะพยายามโฟกัสแต่ หน้าทางกับทางเบื้องขวาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงแม้นเฮ็ดนากินปลากินป่น โอ้โหพี่น้อง นี่งัว กินหญ้า หญ้ากำลังเขียวเลย ฝนเริ่มตกแล้วเด้พี่น้อง งัวควายหลาย สัตว์กับคนอยู่นำกันเลยพี่น้อง <laughs> จะไปทางนี้ก็ฮอดคือกันพี่น้องแต่ครูคิวจะไปทางนี้ลองเบิ่งเนาะ เด็กน้อย นี่ก็คือคอกหมูคอกไก่นั่นแหละโอ้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เขาเจ้าไปไร่ไปสวนยังบ่ทันกลับมาเทื่อพี่น้องมันยังเช้าอยู่เด้ กลับมาบางคนซื่อๆกลับมาบางจำพวกซื่อๆเนาะ จะสังเกตเห็นเฮือนแต่ละเฮือนนั่นปิดประตู บ่มีคนอยู่ ก็คือเขาเจ้าไปไร่ โอ้ยตะเวนตองตาเว้ย เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ประชาชนก็จะมาใส่น้ำตัวนี้แหละ นี่ก็คือ วัดจอมแก้วโพไซนี่แหละ เห็นอยู่บ่ วัด ตัวเล็ก เป็นยัง ฮะ
ได้จบ เบิกควายโอ้พอไหม
มาบูแตะ บูแตะหอมแก้มนะ
ทำแก้มได้
หอมแก้มนะ
ที่เบิ้งที่ติดสุดโฮเก่งแล้วโอ้โหที่
<laughs>